บรรลัยเที่ยวทุกที่
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราชาวบรรลัยนะครับกำลังจะเดินทางลงสู่ภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งมีชื่อว่าจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งเป็นประตูสู่ภาคใต้ของบ้านเรา ในระหว่างการเดินทาง เราอาจจะมีความเหนื่อยล้า เราอาจจะมีรอยยิ้ม มีความสุข แต่ยังไงพวกเราก็ยังร่วมทางกันไปบนทางเดียวกันในบ้านของเราเองนะครับ ยังไงในช่วงนี้ทางช่องบรรลัยนะครับ ก็จะมีคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปอาหาร คลิปท่องเที่ยว หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เป็นคอนเทนต์ที่พวกเราคิดได้ หรือมีใครแนะนำมาพวกเราก็จะพยายามสรรสร้างออกมาเป็นคลิปให้นะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe นะครับ ณ ตอนนี้พวกเราได้เดินทางกันมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ต่างคนก็ต่างมีความเหนื่อยล้าเข้ามา ก็ต้องขอตัวกันไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงพวกเราก็มาเจอกันอีกที ไปดูกัน
เดินมาถึงห้องพัก ห้องพักเหมาเหมา นี่ครับ นี่ ที่พักผมเอง
อยู่ไหนครับเนี่ย ที่ไหน
ละแม ยะลา
ประจวบ ระนอง
ระนอง
เหมียว
ไปเนาะ
หนีกล้องไหมอ่ะ
ขนาดใหญ่แล้วนะ ขนาดนั่งขนาดไม่ใช่ใหญ่นะ ขนาดนั้น
เนี่ย ป้าได้ออกคลิปนะเนี่ย
นี่เสียงป้าปอง
จัดแจงเครื่องดื่มตื่น
เอา พูดด้วยมาเที่ยวสวนทรายรีสอร์ทนะคะ
เนี่ยป้าแนะนำเลย ป้าแนะนำเลย เอา ที่นี่ที่ไหนป้า
ที่นี่สวนทรายรีสอร์ทนะคะ
สวนทรายรีสอร์ท จังหวัดชุมพร อำเภอละแม
มาเที่ยวนะคะ ติดทะเลเลยค่ะ
ทอรออะ รู้จักปะ แบบว่าเมื่อเช้าไม่ค่อยเกิดนะ ชาวแก๊งเขามานั่ กินข้าวกันแต่เช้าเลย
สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงไหนอะบอกคนดูหน่อย
เที่ยวเลเยี่ยมแม่เที่ยวเลนี่ อะไรวันนี้
อยู่ อำเภอ
อยู่ตอนนี้อยู่ละแม
อยู่อำเภอละแมอยู่รีสอร์ทชื่อ
อยู่รีสอร์ทสนทรายแม่งเงียบจัดใช่วะ
เฮ้ย จำได้ได้ไงวะ
สนทรายปะเออ
เมื่อกี้กูหลับไปเมื่อคืนกูหลับไปกูลืมไปหมดแล้ว
เงียบจัดเงียบจัดบอกเลยผีได้ผีอ่ะรู้จักผี
อะไรเจอผี
เจอผีอะเจอผีอะครับ เจอผี
ผีบอกว่าเนี่ยใช้เชือกเหี้ยได้รัดคอตายเลย
หานะวางอ่านกัน
วาง
มองออกไป สุดสายตา มองออกไป สุดขอบฟ้า ฉันยังหายใจอยู่ กับ ความ ล้า ฉันยังหายใจอยู่ กับ ความเหงา มองออกไป สุดสายตา
ไป
มองออกไป สุดขอบฟ้า ฉันยังหายใจอยู่ กับ ความอ่อนล้า ฉันยังหายใจอยู่ กับ ความอ่อนล้า ไม่มีเธอ ไม่มีเรา ไม่มีเขา ไม่มีใคร ต่อ ไม่มีเธอ ไม่มีเรา ไม่มีเขา ไม่มีใคร ต่อ ไป อีกต่อไป
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยดูศูนย์อาหารไปหันไปดูศูนย์อาหาร สวัสดีครับ ตอนนี้ กลับบ้านเหนื่อย เหนื่อยมาก มึงอะนั่งเหนื่อยไหม กูขับรถไม่เหนื่อยเลยเหรอ
เหนื่อย
ขอสักสองใบอะได้เลย
ใบกระท่อม
ขึ้นเหนือต่อ
ใบสั่ง
ใบสั่ง
ตอนนี้กำลัง go to กรุงเทพแล้ว
ใกล้แล้ว
Let's go let's go
ใกล้ถึงกรุงเทพอีกประมาณ300-400 <laughs> 300-400 โลที่จะใกล้ถึง
4 ชั่วโมง
เออ
นั่นแหละจบแล้วปิดคลิปปิดคลิป
เจอกัน เจอกันที่กรุงเทพ
ปิดคลิปแล้ว
ครับ
บรรลัยทราเวลบรรลัยทราเวล